สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันกับป๊อปอีกแล้วนะคะ ทุกคนในช่อง Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป๊อปจะพาทุกคนค่ะมาดูบอนสีนางเสือดาวนะคะ บอนเก่าเนาะ หลายๆบ้านก็คงอาจจะมีบ้างแล้ว แต่ว่าบางท่านนะคะ ที่เพิ่งเริ่มปลูกบอนสีใหม่อาจจะยังไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มหายากแล้วนะคะ บอนสีนางเสือดาวนะคะ ทุกคน ลักษณะลวดลายของเขานะคะ ก็คือจะสวยมากๆนะคะ ใบ ก็สมชื่อเขานั่นแหละนะคะ ที่เขาเรียกว่านางเสือดาวนะคะ เพราะว่า จะมีจุดตามแผ่นใบนะคะ คล้ายๆลายของนางเสือดาวนะคะ ทุกคนนี่เลย คล้ายๆของลายเสือดาวเลยนะคะ ทุกคน กระดูกใบนะคะจะเป็นถ้าเกิดเขาเล่นสีเนี่ยใบอันนี้เป็นใบใหม่ที่ว่าเล่นสีเลยเนี่ย ตรงกระดูกใบแกนใบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ไล่มาเลยนะคะ ตาม จะเป็นสีแดงแล้วก็สีแดงเข้มเลือดหมูเลยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้ามาเห็นจริงๆนี่คือสวยมากนะคะ หลายๆคนผ่านบ้านป๊อปเนี่ยแล้วเขามองเข้ามาเขาเห็นเนี่ยจะต้องแวะเข้ามาขอดูนะคะ เพราะว่าสวยนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลย แผ่นพื้นใบนะคะจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทุกคนน้ำตาลสลับเขียวนะคะนี่ถ้าเขาเล่นมากๆนะคะ นี่ เห็นไหม จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีเป็น สีน้ำตาลเหมือนเราพ่นสีนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะนี่ กล้องป๊อปอาจจะสีอาจจะหลอกตานิดนึงนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยใบเนี้ยออกสีน้ำตาลเลย นี่ จุดที่ใบเนี่ยเล่นสีจัดๆจะเป็นสีแดงเข้มออกสีเลือดหมูเลยนะ แดงเลือดนกอะค่ะเนี่ย บางเลยนะคะ นี่ตรงนี้จะบางเลยนี่ เล่นสีมากก็จะบางแบบนี้เลยนะคะ เห็นนิ้วข้างหลังเลยนี่ ก้านใบนะคะ ก้านใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่ ก้านใบเป็นสีเขียวล้วนเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบก่อนหน้านี้ใบเก่านี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นใบใหม่ใบใหม่เพิ่งออกมานี่สวยนะคะทุกคน ชื่อของเขานะคะ ชื่อว่านางเสือดาวนะคะ ถ้าใครยังไม่มีไป หามาปลูกเลยนะคะ ตอนนี้กำลัง หายากนะคะ เป็นบอนเก่า ต้องรีบเก็บสะสมแล้วค่ะ ส่วนถ้าใครถามว่าบ้านเรามีแบ่งไหม ยังไม่มีนะคะ ก็สะสมเหมือนกัน ยังไม่มีแบ่งเลย เขายังไม่มีหน่อนะคะ ให้ดูเต็มๆนะคะ แสง ย้อนแสงนิดนึง นี่ค่ะ ให้ดูเต็มๆ สวยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครที่ชอบ แผ่นใบของเขานะคะ ก็จะมีความหนาค่ะเนี่ย แผ่นใบหนามากนะคะ นี่ นี่นะคะ ข้างหลังใบ จับดูนี่แบบคือใบเขานี่จะแข็งแรงมาก มีความหนา นี่ แล้วก็สีสันก็สวยงามมากๆ เป็นลายจุด ถ้าใครที่ชอบบอนที่เป็นลายจุดๆแบบนี้นะคะ ต้องไปหามาปลูกแล้วนะคะ ชื่อว่านางเสือดาวนะคะ บอนเก่า เป็นบอนเก่า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะวันนี้ก็พาทุกคนมาชมบอนสีนางเสือดาวนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ อยากดูบอนสีต้นต่อไปของป๊อปนะคะ ก็รอติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ